สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานมากๆ วันนี้ก็เลยมาทำวิดีโอ ที่จะมาแนะนำเครื่องสำอาง 10 อย่างที่ถูกและดียังมีในโลกนะจ๊ะ วันนี้เครื่องสำอางอย่างแรกที่แอมจะมาแนะนำนั่นก็คือ Conceler ตัวนี้เป็นของ Maybelline นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้จากตามเคาน์เตอร์ ราคาอยู่ที่ 139 บาท หรือ 149 บาทไม่แน่ใจนะจ๊ะ ซึ่งเทียบกับคุณภาพแล้ว ดีเวอร์ๆกันเลยทีเดียว วันนี้ก็ใช้นะคะคอนซีลเลอร์ต่อมาตัวที่ 2 เขียนคิ้วค่ะ วันนี้ก็ใช้ ถ้าเพื่อนๆดูจากวิดีโอแต่งหน้าที่แอมทำแล้วมาเนี่ย จะเห็นว่าแอมใช้อันนี้เลย BSC จ้า ราคาเคาน์เตอร์ 150 บาทนะคะ แล้วเคาน์เตอร์ BSC เนี่ยจะลดราคาบ่อยมาก ซึ่งจะลดอยู่ที่ประมาณ 10% หรือ 15% ราคาก็จะอยู่ร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวที่ 3 ที่แอมจะมาแนะนำนั่นก็คือวันนี้ก็ใช้เหมือนกัน นี่เลย คือดินสอเขียนใต้ขอบตานั่นเอง แบรนด์ที่แอมจะมาแนะนำนั่นก็คือ In2it เพื่อนๆจะเห็นได้ตาม Watsons หรือ Boots นะคะ ตัวที่แอมเคยใช้คือตัวนี้ เป็นตัว waterproof liner นะคะ เป็นตัวหมุนขึ้น แต่เปลี่ยนใจจ้ะอยากลองอันใหม่ก็เลยซื้ออันนี้มาใช้ดู ซึ่งสรุปแล้ว 2 ตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากัน แนะนำให้เป็นตัวนี้ ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่100 กว่าบาท อยู่ติดทนนานไม่ไหลไม่เยิ้มอยู่ทั้งวันดำสนิท สุดๆอะ the best อะ100 กว่าบาทแบบคุณภาพสุดๆจริงๆอะอยากให้ลองกันนะคะ ซึ่งแบบหาซื้อได้ง่ายมากคือตาม Watsons นะคะ Watsons หรือ Boots อะโอเค ชิ้นต่อไปชิ้นที่ 4 นะคะ คืออายไลเนอร์ที่แอมใช้จะมี Into the House Into the House ราคาเคาน์เตอร์ 495 บาท ซึ่งถือว่าแพงนะ แต่ถ้า pre-order ในอินเทอร์เน็ต100 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อายไลเนอร์อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือของเมลินหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแบรนด์เนี้ยเขาก็ทำผลิตภัณฑ์หลายอย่างเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ 59 บาท 69 บาท 89 บาทประมาณนี้ แล้วแต่ร้านที่ขายนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะหาร้านอะ Bronzer MTI นะคะ Bronzer MTI เนื้อจะเป็นอย่างนี้ เป็นชนิดแป้งเค้กนะคะ แป้งแข็งอะตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาท หรือ 100 กว่าบาท แอมไม่แน่ใจนะ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายมากตามเคาน์เตอร์ของ MTI อยากจะบอกว่าราคาถูก ถ้าเทียบกับ bronzer ของที่อื่นรู้สึกประมาณ 800อะประมาณนี้แหละ800พันกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ซึ่งตัวเนี้ย 200 กว่าบาท 100 กว่าบาทเอง มันถูกมากแล้วคุณภาพก็โอเคนะ คือมันดีเลยอะ ต่อมาจ้า ผลิตภัณฑ์ต่อมาที่จะมาแนะนำนั่นก็คือ brush วันนี้ก็ใช้นะจ๊ะ อ่ะ ชมพูระเรื่อกันเลยทีเดียว ตัวที่ใช้บ่อยๆ นี่เลย ของ Oriental Princess นะคะ บลัชสีพีชนั่นเอง ราคา 155 บาท อันนี้ชูนะจ๊ะ ดูกัน ชูราคาเมืองไทยอยู่ที่ เมืองไทยไม่แน่ใจแต่ว่าซื้อ อันนี้ซื้อที่อื่นมา1,000 กว่าบาทนะคะ อ่ะ เทียบกันสีคล้ายๆกันใช่ไหม อ่ะ สีโทนเดียวกัน ถ้านี้ติดทน เปรียบเทียบนะ ถ้านี้ติดทนประมาณ 8 ชั่วโมง อันนี้ติดทน 6 ชั่วโมง ราคา1,000 กว่า ราคา100 กว่า ห่างกันประมาณเกือบ 10 เท่าอ่ะ แต่คุณภาพพอกันจ้ะ ซึ่งแบบ the best จริงๆ อ่ะ แนะนำนะคะ อ่ะ ต่อมา แตนแตนแป้งฝุ่น MTI จ้า แป้งฝุ่น MTI ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นผสมทองคำนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้แป้งของ MTI เนี่ย ตัวนี้จะรู้เลยว่ามันบางเบาแล้วก็รองพื้นสีไม่เพี้ยน ซึ่งคุณภาพดีมากๆ ราคาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าใครที่เคยใช้ของ Laura Mercier ราคาประมาณ 1,500 หรือ 1,900 แอมไม่แน่ใจนะคะ ราคาต่างกัน 3 เท่า แต่คุณภาพพอกัน ซึ่งตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลย อยากให้ซื้อมาลองใช้กันนะคะ คืออยู่ติดทนนาน ไม่ลอก แล้วก็ยิ่งเหงื่อออกก็ยิ่งวิ้งนะคะ ก็ลองมาใช้กัน ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมานะคะ ที่แอมจะมาแนะนำนั่นก็คือ ขนตาปลอม ซึ่งแอมขาดไม่ได้เลย แล้วที่แอม อันนี้เป็นแบรนด์ของไต้หวันนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ตามร้านเสริมสวยหรือแบบร้านที่ขายพวกเครื่องสำอางทั่วไป มันชื่อยี่ห้อว่าแอนนาเซียนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 250 200 บาทประมาณนี้นะคะ ซึ่ง 1 กล่องอ่ะจะมีประมาณ 10 คู่ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลย เพราะว่าตกคู่ละ 25 บาทหรือ 20 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับขนตาปลอมยี่ห้ออื่นๆนะคะ กล่องหนึ่งก็จะประมาณ 59 60 10 คู่ก็ 500 600 แล้ว แต่อันเนี้ย 250 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ถูกมากๆ แถมเป็นขนตาที่ก้านบางติดง่ายอีกด้วย ไม่เจ็บตานะจ๊ะ นี่จ้า รองพื้นขั้นเทพอยู่ติดทนงานไม่ไหลไม่ออกสุดๆจริงๆ Revlon Color Stay รุ่นฝาดำนะคะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า นะคะ เพื่อนๆก็จะเคยเห็นกันแล้ว อันนี้เป็นรุ่นใหม่จ้า Revlon Color Stay 24 Hours นะคะตัวนี้ถามว่าดียังไง จะบอกว่ามันอยู่ติดทนนานมากๆ แล้วก็เนียนมากๆ แมตต์มากๆ ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะจ๊ะ ไม่แน่ใจว่า 400 หรือ 500 ประมาณเนี้ย ซึ่งถ้าเทียบกับ MAC อันนั้นพันกว่า แต่คุณภาพอยากจะบอกว่าไม่รู้สินะ เท่าที่แอมใช้นะ แอมว่าเนี้ยดีกว่า แล้วราคาถูกกว่าแบบ2เท่าอะเท่าหนึ่งแล้วอยากจะบอกว่าตัวเนี้ยมันอยู่ติดทนนานจริงๆ แล้วยิ่งใช้หน้ายิ่งวิ้งวันนี้ก็ใช้นะจ๊ะอ่ะ แล้วก็Revlon Photo Ready นะคะ 2 ตัวนี้ต่างกันคือ ตัวนี้จะมี shimmer ซึ่งจะให้หน้า glow หน้าแบบวิ้งวิ้งวิ้ง แต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte คือไม่วิ้งหน้า matte หน้าเนียนอยู่ติดทนนานทั้งวัน ถ้าจะแนะนำ2ตัวนี้ ถ้าคนที่เน้นอยู่ติดทั้งวัน แนะนำตัวนี้จ้ะ 24 hours นะคะ แต่ถ้า คนที่ชอบหน้าวิ้งหน้าวาวดูแบบสุขภาพดี แนะนำตัวนี้นะคะ Photo Ready นะคะ อันนี้จะลดบ่อยมากนะ Revlon จะลดประมาณ 15% หรือ 10% เพื่อนๆก็ลองหาดูกันนะคะ ตัวสุดท้ายคือ ที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะสำหรับที่เช็ดเครื่องสำอางเนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาท อัพขึ้นไป400อะไรอย่างเงี้ยหรือ บางตัวเนี่ยพันกว่าบาทก็มีนะพวกของชูของอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาแพงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าที่แอมจะมาแนะนำนะคะก็คือนี่เลย Johnson Baby Oil นะคะก็คือเอามาทาที่ฝ่ามือแล้วก็ลูบไปตามหน้าเช็ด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 หมุนไปตามหน้านะคะแล้วก็ใช้สำลีเช็ดออกเช็ดออกเช็ดออกรับรอง 100% ว่าเครื่องสำอางทุกอย่างออกแน่นอนค่ะหรือเพื่อนๆจะใช้วัสลีนก็ได้วัสลีนไม่ใช่โลชั่นทาผิวนะจ๊ะอันนั้นก็ตลกเกินไปคือวัสลีน ที่ทาลิปอะค่ะอันนั้นก็มาใช้เช็ดเครื่องสำอางได้เหมือนกันซึ่งถือว่าราคาถูกมากๆเลยไม่ถึง100บาทนะคะ วันนี้แอมก็มาแนะนำเครื่องสำอางที่ถูกและดียังมีในโลกนะคะ10อย่างแนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักศึกษาเนี่ยแอมก็แนะนำสินค้าพวกนี้เลยนะเพราะว่ามันถูกแล้วก็แบบ คืองบไม่เกินเอื้อมอ่ะ คือแบบนั่นแหละ <laughs> ก็ลองหาซื้อกันดูนะคะแล้วถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามแอมนะคะทุกๆวิดีโอเลยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มา Subscriber แอมนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมาเนี่ยถ้ายังไงก็คอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย